ดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊วนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนการพักยก 24 จบครบเครื่องเรื่องกีฬามวยไทยนะคะ ใครที่ไม่สะดวกมาเชียร์มวยที่เวที add ID LINE มา @24py @24py มีแอดนำหน้าทุกครั้งพักยกคุณภาพผู้สนับสนุนการขอบคุณค่ะ
ก็อัปเดตโปรแกรมมวยไทยศึกพันธมิตรนะคะ วันที่ 19 มกราคม 2569 ถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You นะคะ หนูก็ทำไว้นะเผื่อวันจันทร์หนูไม่ว่างไปหาหมอนะคะ ก็เห็นรายการนะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะ เดี๋ยวหนู มาแบบเพิ่มข้อให้ใหม่พรุ่งนี้รอบหลังชั่งนะคะ ก็วันนี้นะ หนูเห็นรายการหนูก็วิจารณ์ไว้ตั้งแต่ วันศุกร์ วันเสาร์นะคะ แล้วก็เอามาเสริมเข้าไปอีกนะ ก็เลย ลงให้ฟังวันนี้นะคะ คู่ที่1นะคะ อัปเดตล่าสุดสายน้ำสวนอาหารปีกไม้เจอกับเพชรชงหมิง พิกัดชก 104 ปอนด์และคู่2นะคะเขาล้านเล็กสิทธิ์ขุนทรัพย์เจอกับเพชรตะวันสิทธิ์ป่ากล้องพิกัดชก106 ปอนด์และคู่3รองคู่เอกรักภูหลวง สอสมัยเจอกับวันเผด็จเกียรติเขาน้อยพิกัดชก109 ปอนด์และคู่4คู่เอกของรายการช่วงที่1เดชพิชัยนาวีอันดามันนะคะเจอกับเสือภูมิตีน้อยคทินพิกัดชก112 ปอนด์นะคะก็ ยังไม่ถึงหนูวิจารณ์ไว้ก่อนนะต่อไปหนูอาจจะวิจารณ์ไว้แบบนี้นะคะก็เผื่อมีการเปลี่ยนแปลงก็ค่อยอัปเดตนะคะหนูมองว่าทำแบบนี้ให้มันเป็นกิจลักษณะคล้ายๆหนูวิจารณ์มวยช่อง7นะรูปภาพ นักมวยอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบว่า ช่วยโปรโมทให้นักมวยด้วยนะคนดูเห็นรูปภาพสวยเขาก็มาฟังเขาก็จะได้คุ้นหน้าคุ้นตานักมวยนะคะถ้าเราทำแบบว่า โพสแบบวิจารณ์ไปรัวๆรูปภาพไม่สวยหนูก็ไม่ดูนะบางทีหนูเห็นไม่ค่อยน่าดูแบบรูปภาพสีสันไม่น่าดูหนูก็ไม่ดูไม่ฟังแบบบางทีฟังผ่านๆนะอย่างน้อยๆหนูก็ช่วยโปรโมทนักมวยนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะก็ อย่าลืมรักหนูเอ็นดูหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นช่องด้วยนะคะ คู่หนึ่งเริ่มเลยนะคะสายน้ำสวนอาหารปีกไม้เจอกับเพชรชงหมิงสิทธิ์เฮียเจ๋งนายกไกรลาศนะ คู่นี้มุมแดงนะเป็นเจ้าสายน้ำสวนอาหารปีกไม้ก็คุณนักคุณตานิดหน่อยนะเป็นนักชกอายุ15 ปีนะห่างเวทีกว่า4 เดือน 9 วันสูง155 เซนเป็นมวยสระบุรีการผ่านมวยกว่า30 ครั้งเป็นมวยฝีมือมวยเตะมวยบู๊มวยเดินหน้าก็ซ้อมที่สวนอาหารปีกไม้สระบุรีน้ำหนักไปปล่อย46 กิโลนะเวทที่ชกแล้วเก่ง94ไม่เกิน101 ปอนด์วันนี้เพิ่มเวทมาชกนิดหน่อยนะเป็นมวยซ้ายฝีมือคล่องครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายพิ้วเหลี่ยมเชิงดีขวางหน้า ดีนะคะก็ เบอร์มวยก็อ่านแล้วรู้จักชื่อน่าจะเบอร์มวยดีกว่าน้ำเงินนะ3ฟอร์มล่าสุดของเขานะคะก็เคย ชนะคะแนนเพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมที่ศึกเจ้ามวยไทยช่วงที่2 101 ปอนด์แล้วก็ ศึกพันธมิตรช่วงที่2 เดือน 5นะ45 กิโลก็มาชนะน็อกยก4พญาเสือแล้วก็มาชนะแล้วก็มาแพ้คะแนนชาติก้องไก่ชาติมวยไทย44 กิโลเมื่อเดือน 6นะวันนี้เจอเพชรอ่างทอง เอ้ยไม่ใช่ดิแล้วก็มาชนะเพชรอ่างทองสิทธิ์วัดสะแก้วนะคู่ชกวันนี้เป็นเจ้าเพชรทรงหมิงสิทธิ์เสียเจ๋งนายกไกรลาศนะก็คุณหน้าคุณตาดีนะคะ ก็เพิ่งมาชกไม่กี่ครั้งหนูจำได้ก็แปลว่า ไม่ธรรมดานะคะเพชรทรงหมิงสิทธิ์เสียเจ๋งนายกไกรลาศนะคะ หรือเพชรทรงหมิงหรือเจ้าบ้าน ดอนเล็กสิทธิ์คุณมะนะคะก็คนคนเดียวกันอายุ15ปี ก็ ห่างเวทีกว่า1เดือน3วันความพร้อมดูดีกว่าการผ่านมวยกว่า30ครั้งเป็นมวยอุดรธานีนะเป็นมวยขวามวยฝีมือมีความครบเครื่องนะก็ซ้อมที่สิทธิ์คุณมะจังหวัดระยองน้ำหนักไปปล่อย50กิโลนะวันนี้ชกในเวทเก่งนะ101ไม่เกิน110ปอนด์นะคะเป็นมวยขวาเจอมวยซ้ายนะฝีมือคล่องครบเครื่องฉลาดอาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยมดีต้นๆไปก่อนมีลุ้นนับลุ้นน็อกนะคะ ก็ แต่อายุไม่ไกลกันนะ3ฟอร์มล่าสุดของเขาเคยชนะคะแนนโรเบิร์ตปานนิวัฒน์มวยไทยนะ44กิโลแล้วก็มา ชก45กิโลนะมาแพ้ดาวเด่นลูกบ้านใหญ่นะนั้นสีเสื้อหน้าเสือเบอร์มวยเขานะ แล้วก็ล่าสุดเดือน12ปี68นะก็มาแพ้คะแนน9โพแดงศักดิ์แสนพันนะคู่นี้นะคะหนูชอบไปที่เจ้าเพชร ทรงหมิงนะหนูก็มองว่าความเก๋าความอะไรเขาดูดีกว่านะแต่อายุเขารุ่นเราคราวเดียวกันแล้วความพร้อมก็ มีรายการต่อเนื่องกว่านะก็ชอบไปที่มุมน้ำเงินค่ะฟันธง และคู่2นะคะเขาละเล็กสิทธิ์ขุนทรัพย์เจอกับเพชรตะวันสิทธิ์ป๋า ก้องนะพิกัดชก106ปอนด์นะ เจ้าเขาล้านเล็กนะวันนี้อยู่มุมแดงก็เพิ่งเห็นชกที่ศึกเจ้ามวยไทยนะก็ราคาเหมือนพาแพ้นะแต่มองว่าชนะนะวันนั้นนะ ก็อายุ16ปีนะเป็นมวยทรงบูนะผ่านมวยมากว่า12ครั้งนะสูง165เซนห่างเวทีกว่า21วัน ซ้อมที่สิทธิ์ขุน ทัพจังหวัดภูเก็ตน้ำหนักไปปล่อย59กิโลนะคะก็ ถามว่าเป็นมวยทรงบู๊การผ่านมวย12ครั้งตอนแรกหนูก็คิดว่าต้องดุต้องโหดกว่านี้นะก็ดูที่ช่อง3วันนั้นนะก็ไปในทางแบบความครบเครื่องปกตินะไม่บู๊ไม่บุ่นแบบชัดเจนนะคะ ก็ธรรมดาของมวยบู๊นะ3ฟอร์มล่าสุดของเขาเคยชนะน็อกยก5เพชร2ฝั่งนะ105ปอนด์เมื่อเดือน9เดือน11 107ปอนด์ก็มาชนะคะแนนเชอรี่ตอย้ำสวนและล่าสุดมาแพ้ยอดตะวันสิงห์จตุรัสที่ศึกเจ้ามวยไทย106ปอนด์นะ ก็คู่ต่อสู้วันนี้นะก็เป็นเจ้าเพชรตะวันสิทธิ์ป่าก้องนะคะ อยู่มุมน้ำเงินนะเป็น นักชกรุ่นราวคราวเดียวกันนะก็เป็นพี่นิดหน่อยนะสูง167เซนสูงกว่า2เซนนะเป็นมวยกรุงเทพการผ่านมวยเยอะกว่านิดๆนะ20ครั้งเป็นมวยเข่าครบเครื่องนะครบเครื่องทั้งคู่แต่มุมแดงนะ ก็ ไปในทางบูนะแต่ถ้าบูแค่ที่ผ่านมาที่เขาโดนแบบว่าเหมือนชูสวนนะหนูก็มองว่าไม่บูเท่าไหร่นะน้ำหนักไปปล่อย52กิโลเวทที่ชกแข่ง105ไม่เกิน114ปอนด์เป็นมวยสูงยาวเข่าดีขวางหน้าเสียบแหลมบูดุดันหลากหลายฝีมือคล่องครบเครื่องรูปร่างช่วงชกดีนะทำนิดหน่อยกรรมการเห็นนะ3ฟอร์มล่าสุดนะเคยชนะน็อกยก2สี่มงคลนะ47กิโลเมื่อเดือน10เดือน11นะ ก็มาได้2ปอนด์นะมาชนะคะแนนเพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายวารีที่มวยไทยพันธมิตรและล่าสุดมาชนะคะแนนเพชรใหม่เกียรติธงยศอีกครั้งที่มวยไทย พลังใหม่3ไฟไร้พ่ายนะคะก็ได้เปรียบ2ปอนด์มีผลก็ชนะนะคะก่อนเขามาชนะ3ไฟรวดนะเขาเคยเสมอกับสิทธิเอก วอเทคโนหลวงปู่สวงนะฟอร์มไม่ธรรมดานะถ้าเกิดเจ้า เขาล้านเล็กนะบูแค่เท่าที่หนูเห็นนะแบบว่าไม่ได้บูโหด น่ากลัวเท่าที่หนูคิดว่าแบบผ่านมวยมา12ครั้งต้องบูกว่านี้นะหนูก็มองว่าน้ำเงินดูดีกว่าชอบเจ้าเพชรตะวันค่ะฟันธง และคู่3รองคู่เอกนะ รักผู้หลวงสอสมหมายเจอกับวันเผด็จเกียรติเขาน้อยพิกัดชก109ปอนด์มุมแดงวันนี้เป็นเจ้ารักผู้หลวงสอสมหมายนะก็คุณหน้าคุณตาดีนะวันนี้อยู่มุมแดงนะความพร้อมนะห่างเวทีกว่า3เดือน19วันนะอายุ19ปีสูง163เซนเป็นมวยมาจากอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยการผ่านมวยกว่า50ครั้งถือว่าดีนะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือแข้งหนักมากนะก็ซ้อมที่ช5พยัคฆ์น้ำหนักปล่อย51กิโลเวทที่ชกเก่ง105ไม่เกิน112ปอนด์นะ เจ้ารักผู้หลวงเดชเพชรสีทองก็คนคนเดียวกันเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งไล่แขนแทงยัดไส้ฉลาดเหลี่ยมเชิงดีแข้งเขาหนักมากๆนะก็ออกแข้งจนมวยเก๋าอย่างเจ้าอะไรนะ สตาร์ลาวหรืออะไรนะ <laughs> แบบว่าแพ้น็อกกรรมการจับแพ้นะ3ฟอร์มล่าสุดของเขาเคยแพ้คะแนนฉลามชนนะ104ปอนด์เมื่อเดือน6เดือน8มาชก105ปอนด์มาแพ้คะแนนน้ำพุและล่าสุดมาแพ้คะแนนสิงห์สุราษฎร์นะ3ไฟต์นะก็พ่ายหมดเลยนะคะ ก็พ่ายหมดเลยนะก็ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะแต่หนูถือว่าชื่อเสียงเขาคนนิยมนะแข้งเขาน่ากลัวมากๆนะวันนี้เจอกับวันเผด็จเกียรติเขาน้อยนะฟอร์มกำลังดีขึ้นมานะก็เป็นนักชกอายุ18ปีห่างเวทีกว่า2เดือน7วันความพร้อมดีกว่านะสูง170เซนสูงกว่านิดๆนะคะก็เป็นมวยสตูลการผ่านมวยน้อยกว่านิดหน่อย40ครั้งเป็นมวยฝีมือ มีความครบเครื่องนะซ้อมที่เกียรติเขาน้อยจังหวัดสตูลน้ำหนักไปปล่อย53กิโลนี้ชก110ไปเกิน116เวทเก่งวันนี้ลดเวทมาชกนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องก็ไปในทิศทางความหลากหลายนะก็ดูเก่าเกมนะการผ่านมวยน้อยกว่า ฟอร์มน่าจะดีกว่ารักผู้หลวงนะแต่รักผู้หลวงน่าจะเบอร์ดีกว่าหรือเปล่า3ฟอร์มล่าสุดเคยเสมอประจักษ์ทองคำซินบีมวยไทย109ปอนด์เมื่อเดือน8เดือน9มาชก109ปอนด์มาชนะประจักษ์ทองคำซินบีมวยไทยและล่าสุดมาชนะน็อกยก3เพชรส่วนเป๋ช5พยัคฆ์นะไฟนี้ดราม่านะแต่หนูก็เข้าเขาเนาะเจ้าวันเผด็จนะได้เปรียบ2ปอนด์หนูนะ ก็ เคยแพ้น็อก เด่นเมืองจันทร์มานะถามว่า เบอร์มวยฟอร์มกำลังสุกมันแล้วแต่นะทางมวยใครทางมวยมันต่อให้เป็นยอดมวยนะถ้ามีความครบเครื่องมันก็หลุดหลวมมันก็นอนได้ทั้งสองชอบไปที่รักผู้หลวงนะหนูชอบแข้งเขานะหนักแรงนะ มองว่าไฟนี้เขามาเกิดค่ะฟันธง และคู่สี่คู่เอกของรายการนะเดชพิชัยนาวีอันดามันเจอกับเสือภูมิตีน้อยคชินนะ มุมแดงนะเป็นนักชกจอมเก่ากว่านะเดชพิชัยนาวีอันดามันนะอยู่มุมแดงเป็นนักชก26ปีเจอมวยรุ่นน้องนะสูง167เซนความพร้อมอยู่ที่1เดือน28วันเป็นมวยมาจากตรังการผ่านมวยกว่า100ครั้งนะเป็นมวยซ้ายมวยบูนะเวลาเขามาดีเขา ขยันแข็งแรงนะคะก็ซ้อมที่นาวี อันดามันจังหวัดภูเก็ตน้ำหนักปล่อยๆ55 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่ง 112 ไม่เกิน 121 ปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่งเป็นมวยซ้ายเปิดเกม เตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าหมัดหนักต่อยแรงบู๊ดุดันขยันออกอาวุธนะขยันนะใจบู๊สู้ดีนะลูกกระหายชัยมีเต็มร้อยนะคะถ้าเขามาดีนะนานๆทีจะเห็นมาไม่ดีนะคะถามฟอร์มล่าสุดนะเคยชนะคะแนนอีคิวซังสอสลักชีพที่ศึกเจ้ามวยไทย 112 ปอนด์แล้วมาชก 112 ปอนด์ชนะน็อกยก 4 พลอยลุงเพชรเงาะบางกะปิและล่าสุดมาชนะคะแนนจิ๊กซอว์แอสสันป่าตองนะ 113 ปอนด์ที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่ 2 3 ไฟไร้พ่ายนะคะ ก็ 4 ไฟไร้พ่าย ก่อนที่เขาจะแพ้เพชรนายาแล้ว4ไฟหลังก็ชนะรวดนะวันนี้เจอเสือภูมิพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะก็อายุ 17 ปีห่างเวทีพอๆกัน 1 เดือน 14 วันนะเป็นมวยโคราชนะการผ่านมวยกว่า 100 ครั้งเป็นมวยซ้ายครบเครื่อง ก็ซ้อมที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมเห็นในคลิปพี่หลองบ่อยๆนะ แล้วมวยเก่งอยู่แล้วมันซ้อมที่พีเคอยู่แล้วนะหาคนต้านยากนะก็น้ำหนักไปปล่อย53 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่ง 108 ไม่เกิน 116 ปอนด์นะเป็นมวยเข่าอาชีพเปิดเกม ท้าชนปั๊มรัดตีแข็งแกร่งเหนียวหนึบหนับบู๊ดุดันน้องชายฉลามขาวตอหมอสีชกที่ไหนสีเสื้อหน้าเสือเซียนลุมเล่นนะเพราะเขาเก่งจริงนะ3ฟอร์มล่าสุดนะเคยชนะคะแนนปากีสถานเอราวัณ109 ปอนด์เมื่อเดือน 8 เดือน 9 มาชก109 ปอนด์มาชนะกระดูกเหล็กออัจฉริยะที่ศึกท็อปไฟรี่ยิมและล่าสุดมาชนะน็อกยก3พลอยลุงเพชรเงาะบางกะปิพลอยลุงเพชรนี่ได้ยินชื่อมานานหนูเห็นเสือภูมิตั้งแต่เด็กนะหนูมองว่าเขาโตเป็นหนุ่มไวมากคู่นี้นะ หนูมองว่าคนที่เก่งกว่านี้นะเขายังสู้เจ้าเสือภูมิไม่ได้นะหนูก็ชอบไปที่เสือภูมินะบวกกับน้ำเลี้ยงดีพีเคแสนชัย ก็ หาคู่ต่อสู้ยากนะก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะแพ้ทางมวยแบบไหนนะก็ลุ้นไปนะมวยออกได้ทั้งสองชอบไปที่เสือภูมิพีเคแสนชัยค่ะฟันธง ชอบก่อนชั่งศึกมวยไทยพันธมิตรคู่ที่1ชอบไปที่เพชรชงหมิงนะหนูมองว่าเขาดูเก่ากว่าดูแบบว่าดูความครบเครื่องนะน่าจะมีต้นๆน่าจะลุ้นไปก่อนมีนับมีน็อกนะอย่าหลุดอย่าหลวมนะเจ้าสายน้ำนะและคู่2นะถ้าเขาล้านเล็กจะแบบบู๊ดุดันเท่าที่ศึกเจ้ามวยไทยที่ผ่านมาหนูมองว่าเพชรตะวันน่าเล่นกว่าและคู่3ชอบรักภูหลวงชอบแข้งเขานะและคู่4นะชอบไปที่เสือภูมินะก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครจะมาหยุดเขาได้นะหนูยังนึกไม่ออกเลยว่าเขาจะแพ้มวยทางไหนนะก็ชอบมากๆชอบไปที่เสือภูมิแต่ว่า มวยเรทเปิดแพงมากนะได้แต่ยืนดูนะเพราะเงินไม่เยอะนะคะก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่ขอบคุณพักยก24จบครบเครื่องเรื่องกีฬามวยไทย รักหนูเอ็นดูหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นในช่องและกดกระดิ่งเป็น subscribe รอเลยค่ะ